สำหรับวันนี้เนี่ยตังอยากจะแนะนำหนังที่ตังติดแบบ top ห้าในชีวิตตังเลยนะตังชอบหนังเรื่องนี้หรือว่าหนังแฟรนไชส์นี้มากๆครับผมเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คือหนังเรื่อง Final Destination นั่นเองครับ
ถ้าใน part ของ Final Destination นอกจากนิมิตกับเหตุการณ์แล้ว ผมชอบอย่างหนึงคือ pattern ที่แต่ละเคสแต่ละภาคอ่ะจะมี
อืมครับ
pattern ที่ต่างกันออกไป ผมก็เลยคิดถึงเรื่องของคนคนหนึ่งครับ ที่เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่ม จริงๆ ไม่ใช่แค่เรือล่มธรรมดา เพราะผู้ชายคนนี้เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือระเบิดครับ ผู้ชายคนที่ผมไม่กล้าจะใช้คำว่าเป็นชายผู้โชคดีคนนี้เขามีชื่อว่ารามอน อาตากาเวเทียครับ กัปตันเรือที่คุณรามอนโดยสารมาแข่งเรือแล้วก็เดินเครื่องเรือเต็ม speed จนทำให้ตัวหม้อน้ำอะครับระเบิด ตอนแรกเขาเข้าใจว่าเขาจะ control ห้องเครื่องได้ ปรากฏว่าเปล่าครับ ห้องเครื่องเกิดระเบิดอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้คุมเพลิงไม่อยู่ ไฟลุกท่วมทั้งลำเรือเลยครับ นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ท้องทะเลและความตายไม่อาจจะพรากชีวิตของเธอไปได้
อือหือ
ไวโอเลต เจสซอปครับ เธอได้ฉายาว่าสตรีที่ไม่มีวันจม
อือหือ
คือ Miss Unsinkable ที่มาของฉายาของเธอเนี่ยพีคมากเลยครับ เพราะว่าเธอรอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่มหรือเรืออับปางเนี่ยถึง สาม ครั้ง และ สาม ครั้ง สาม ลำเนี่ยเป็นเรือที่ไม่ใช่เรือแบบเรือแจวไก่กาเลยครับหนึ่งในสองลำนั้นคือเรือที่เคยได้ชื่อว่าเป็นเรือลำที่ใหญ่ที่สุดในโลก